นี่คุณรู้ไหม ฉันนี่นะ ได้เห็นนิมิตเหมือนแม่พระเลย เวลาที่พ่อ อ่านคำว่า ไม่มีใครแย่งชิงแกะเหล่านั้นไปจากมือเราได้ และไม่มีใครแย่งชิงไปจากพระหัตถ์ของพระบิดาได้ ทำให้พ่อนึกถึงเรื่องของพลมารีท่านหนึ่ง ที่เขา ได้พาคุณพ่อไปโปรดศีลเจิมให้กับฆราวาสท่านหนึ่ง ฆราวาสท่านนี้นะครับก็เป็นผู้หญิง เป็นคาทอลิกตั้งแต่เกิด แต่ว่า เมื่อเติบโตขึ้นมาแต่งงานไปอยู่กับสามีที่เป็นพุทธ และทำให้เธอไม่ค่อยได้เข้าวัดเพราะที่ที่อยู่นั้นที่ใหม่ ซึ่งห่างไกลจากวัด พูดง่ายๆคือเธอห่างจากวัดไปนานพอสมควร และก็ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาสวดภาวนาอีกต่อไป จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้นะครับป่วยหนัก และในขณะที่ป่วยหนัก เธอก็เห็นภาพเหมือนมีผู้หญิงที่ใส่เสื้อคลุมสีขาวกับสีฟ้า ปรากฏมาให้เห็น เธอจึงรู้สึกได้ว่า นั่นคือแม่พระ เธอจึงเริ่มสวดภาวนาสวดสายประคำอีกครั้ง และก็ติดต่อเพื่อนเก่าที่เป็นคาทอลิกด้วยกัน ให้หาคุณพ่อหรือพาใครมาก็ได้มาช่วยเยี่ยมและก็โปรดศีลเจิม แน่นอนครับ หลังจากที่พลมารีท่านนี้ได้พาคุณพ่อไปเยี่ยม ก็ได้ทำศีลเจิมอย่างดีได้มีโอกาสพูดคุย ผู้หญิงคนนั้นครับเขาก็บอกกับพลมารีไว้ว่า นี่คุณรู้ไหม ฉันนี่นะ ได้เห็นนิมิตเหมือนแม่พระเลย สิ่งนี้เหมือนเตือนฉันเลยว่า พระเจ้าเนี่ยอยากให้ฉันกลับไปหาพระองค์อีกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนมีเสียงลึกๆภายในใจของฉันให้ฉันกลับไปหาพระองค์ ที่พ่อเล่าเรื่องนี้ จริงๆพ่อไม่ได้สนใจนะครับว่า ผู้หญิงคนนั้นจะเจอจริงๆหรือเปล่า แต่มันน่าสนใจที่ว่า ผู้หญิงคนนี้กลับมาหาพระเจ้า หลังจากที่ไม่เคยเข้าวัดสวดภาวนาอีกต่อไป เรื่องนี้สอนพ่อครับ สอนว่าต่อให้เรานั้นจะห่างจากพระเจ้า จะเดินหนีจากพระเจ้า แต่พระเจ้าไม่ทอดทิ้งเราพระเจ้าจะคอยอยู่กับเราและจะพาเรากลับมา เหมือนกับพระสารวันนี้ว่าพระเยซูคือนายชุมพบาลที่ดีแล้วก็ทำให้พ่อเข้าใจนะครับว่าพระสารเรื่องลูกแกะที่หลงทาง แค่ตัวเดียว หรือว่าหญิงที่ทำเหรียญหายในบ้านเพียงเหรียญเดียว มันมีความหมายอะไร มันมีความหมายมากที่พระเจ้านั้นออกตามหาทุกคนที่เป็นลูกของพระเจ้ากลับมา ทุกคนมีความหมายและมีคุณค่าต่อพระเจ้า ดังนั้นเรื่องแรกที่พ่อแบ่งปันนะครับอยากให้เรามั่นใจได้เลยว่า พระเจ้านั้นไม่เคยทอดทิ้งเรา พระเจ้าจะดูแลเราเสมอ ดังที่เราเชื่อว่าพระองค์คือนายชุมพบาลที่ดี และแน่นอนครับอย่างที่พ่อได้เกริ่นก่อนหน้านี้ช่วงนี้เป็นเทศกาลปัสกา เราระลึกถึงการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า และจากตัวอย่างที่พ่อได้เล่าไปผู้หญิงคนนั้น หลังจากนั้นไม่นานเธอก็สิ้นลมหายใจ และตายในศีลในพรของพระเป็นเจ้า สิ่งนี้เตือนใจเราครับว่าช่วงเทศกาลนี้และเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ทำให้เรามองว่าเป้าหมายในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เรื่องแค่ การหางานทำอาชีพที่มั่นคง สร้างครอบครัว มีบ้านมีรถความมั่นคงชื่อเสียงหรือสิ่งต่างๆ เรายังมีสิ่งหนึ่งนะครับในการเป็นคริสตชน นั่นคือการที่เราจะกลับไปหาพระเจ้า และพ่อมั่นใจครับพี่น้องที่อยู่ณที่นี้ มาเข้าวัด พ่อมั่นใจได้เลยว่าชีวิตของพี่น้องเหมือนกับก้าวขาแล้วก้าวขาเข้าไปในอาณาจักรสวรรค์แล้วครึ่งหนึ่ง เพราะว่าผู้หญิงที่พ่อได้เล่าไปเขาทิ้งวัด พระยังดึงกลับมา และนับประสาอะไรจากพวกเราที่หมั่นเข้าวัดสม่ำเสมอสวดภาวนา แน่นอนพ่อเชื่อว่า ชีวิตของพวกเรานั้นอยู่ในศีลในพรของพระเจ้าอย่างแน่นอน ดังนั้นสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่แค่เราเชื่อว่าเราจะได้พบพระเจ้าเท่านั้นแต่ว่าเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าให้มั่นคง เหมือนแกะที่คอยฟังเสียงพระองค์ทุกๆวันติดตามพระองค์ทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเชื่อด้วยความรักด้วยความไว้ใจในพระเจ้า ดังนั้นท้ายสุดพ่ออยากจะสรุปนะครับว่า2อย่างที่พ่อจะฝากในวันนี้ 1 พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรา 2 อยากให้เราติดตามพระเจ้าด้วยความเชื่อความมั่นใจในพระองค์ต่อๆไปในทุกๆวัน เพราะว่าเรามีเป้าหมายเดียวครับเป้าหมายหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราก็คือ อาณาจักรสวรรค์ ดังนั้นพ่ออยากจะสวดภาวนาเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้เราทุกคนนั้น ขอพระจิตเจ้าโปรดประทานพระพรพละกำลังปรีชาญาณเพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตในฐานะลูกแกะของพระองค์ได้อย่างดีในทุกๆวัน ทั้งนี้อาศัยพระนามของพระองค์โปรดประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ อาเมน